สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ทรายก็จะมาดูสวนแม่ย่านะคะ แล้วก็สวนแม่ทรายด้วยว่าเราปลูกอะไรกันบ้างนะ ที่ปลูกไว้ก็จะมีผักบุ้ง นี่จังต้นตีอยู่
あ、いい？
นี่อยู่ เนี่ยน้องสะใภ้ชอบนะคะ
これ、こう、こんな感じ？
ให้ เขาชอบเขาจะไปผัด เคยสอนผัดผักบุ้งไฟแดงให้เขา ก็ไม่ใช่ไฟแดงหรอกก็ผัดธรรมดานี่แหละ
震災。
คนญี่ปุ่นเขาเรียกคูชินไซ เวลาเก็บก็เด็ดยอดเอา เดี๋ยวมันก็จะแตกหน่อ แตกอะไรนะ แตกแขนงขึ้นมาก็กินได้ โอ้ได้แล้วกำเบลเลอร์เลย <laughs> เอาไปผัด ดูซูกินี่ มันจะลูกเล็กมากนะ แต่ว่า มันจะต้องเอาตัวผู้นะคะ ยอดตัวผู้ก็จะไม่มีกระเป๋อเนาะ ไปผสมกับตัวเมีย แต่ว่าแมลงที่นี่มันไม่ค่อยเยอะนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยผสมให้เราอะต้องผสมเองถึงจะได้กิน ไทยคิวดิ
あ、あ、これタイのキュウリ？
そうそう、これこれ。
へえ。おー、ヘチマみたいね、なんかね。
2個。そうそう。1個いる？
あ、なんか食べてみたい。
そうそう。これね、なんか、
キニみたいな感じ？
そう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 。
あ、痛い。
好きには中はなんかちょっと
うん、うん、うん、うん。
あるじゃん、種。これはね、なんか種ないと思う。
ないんだ。
そうそう。
痛いね、チクチクする。
<laughs>
痛い。
ね。
ありがとうございます。肉とかと炒めて食べるの？
そうそう。日本の、キュウリ同じ。
サラダに入れたりとか。あ、
そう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 、サラダとか。
えー、ちょっと食べてみる。わ、ありがとう、お姉さん。
そうそう。<laughs> อีกหนึ่งลูก
初めて。
なんかメスあんまりないじゃん。
うん。
オスばっかりで。มีแต่ตัวผู้อะตัวเมียไม่ค่อยมี เนี่ย
結構トゲが痛いね、これね。
そうそうトゲน้องบอกว่ามันมีขนโตเกะอีไป
トゲいっぱいあるね。
อันนี้ก็นางไห้มาเมะอันนี้ถั่วฝักยาวนะคะそうそう
あれ美味しいやつね。
おいしいやつね。
うん、いつもいつもこれで。
まだそう今ねまだ
まだこれからか。
うんそうそうยังไม่มีฝักนะคะ น้องสะใภ้ชอบอันเนี้ย
へえ。
เดี๋ยวถ้าได้ก็จะต้องแบ่งให้เขาเนี่ยกำลังงาม เดี๋ยวไปดูสวนแม่ย่านะคะ ว่าแม่ย่าปลูกอะไรบ้าง
でか、でかいのだけ
อ่ะ อยู่จังยัง
上手に教わって。
อ๋อ มะเขือยาว เดี๋ยวป้าช่วยถือ อ่ะ
うん。カゴに入れ、あとほら、
これもゆうちゃん。
お野菜が触ってるやつ。これね。
はい。
これ取っていい？うん、そうそう。
え、それ抜いちゃっていいんですか？
うん、抜いちゃっていい。うん、それもう、しっかりできてるから。この2つくらいでいいか。
ถั่วและเอาไปต้ม
うん、また。
これ一本ก็
これ、どれ？
これこれこれ
これ？
はいはいเอาไปต้ม
あ、これでいいか。
はい
うん、それ抜いて。うん。はい。
ありがとう。お、いっぱい取った。はい。
細いけど。
白い子や。お、これでかいよ、ゆうちゃん、これ。
うん、すげえ。これ待って。まずこれ。これが。これでかい。
はい。
これがでかい。
ゆうちゃんตัดเรียบ <laughs> มะระขาว
これは
これゆうちゃん、これ大きいやるじゃん。
もうでかっ。
<laughs> มองไม่เห็น นี่ตัวมองไม่เห็นอันใหญ่ อันลูกใหญ่มาก
お、いっぱい増えたね。
ゆうちゃん、ゆうちゃん、これほら、ラス、ブラックベリーあるじゃん。食べれるよ、これ、これ。
うまい。
甘い酸っぱい。
うん、酸っぱ。あ、じゃあこっちの方。これはいいのだけど。
นี่แบล็คเบอร์รี่นะคะ
うん。
โอ้ยชี่อยู่จัง
ヤミ。
อืมยำ
これは、ちょちょちょ。ああ、いいや。
จะ work ไหมเนาะตอนนี้นะคะแม่ทรายก็เลยจะมาทำอาหาร
ちっちゃくて。
มื้อวันนี้นะคะแม่ทรายก็จะมาทำผัดหมี่กะทินะคะเป็นผัดหมี่สีชมพูที่ทุกคนเคยทานกันเมื่อสมัยยังเด็กนะคะแต่ตอนนี้หากินยากมากนะคะแม่ทรายก็เลยจะมาอยากให้คนญี่ปุ่นเขาลองชิมดูนะคะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นอาหารที่ไม่เผ็ดเนาะตอนนี้ก็ให้ป๊าป๊าช่วยทำไข่จะ work ไหมเนี่ย <laughs> เขย่าใหญ่เลยแผ่นแรกฝีมือกุ๊กเละตุ้มเป๊ะเลยใช้อันนั้นช่วยนี่เห็นไหมหมอมาบอกแล้วมันต้องใช้นี่มันต้องช่วยกันทำได้เปล่าป๊าป๊าปะปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็ไม่พ้นฝีมือหมอมาอยู่ดีค่ะดีๆล่ะทีนี้เราก็จะมาหั่นเต้าหู้กันก่อนนะคะป๊าป๊าเคยกินไหมหมี่สีชมพูอ่ะ
ん
ผัดบะหมี่สีชมพูป๊าป๊าเคยกินไหม
ไม่เคย
อยู่เมืองไทยไม่เคยใช่ไหม
อืม
แคนทีนมีขายไหม
あ、こういうのある。こういうの。バミじゃなくて、ミンチ。あーあ、ワンワンだな。
สีชมพูไม่ได้หวานนะ ไม่ใช่แบบขนมนะ ไม่ใช่ขนมกรอบๆนะ ที่หมาซื้อมากินอ่ะไม่ใช่นะ อันนี้มันเป็นเหมือนอาหารอ่ะ มันเป็นอาหารโบราณนะจ๊ะ หากินยากนะป๊าป๊าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขาย
あった。
เคยกินไหม
うん。
เคยเหรอ เคยที่ไหนอ่ะ
うん。キャンティン、キャンティン。
เฮ้ยถ้าเขามีอะไรบ้างอ่ะ ถ้าเคยอ่ะ เขามีอะไรใส่บ้างอ่ะ
あと、あれだ、あれだ。なんだっけ。
อืม
もやし。
เออ
もやし。
เออ รสชาติเป็นยังไงนะ
หวานหวานだよね。
หวาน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 แล้วอะไรอีกอ่ะ แล้วเวลากินต้องใส่อะไร
ไม่ใส่เขา高い。
อ๋อ แค่นั้นเองใช่ไหม
うんうん。
มีไข่ไหม
ไม่มีแคนทีนไม่มี
ไม่มีไข่เหรอ
อืม
ใส่แค่ถั่วงอกอย่างเดียวเหรอ
อืม
อืม เค
あ
ไม่เป็นไรป๊าป๊ายังมีน้ำมันอยู่
うん。
อันนี้วันนี้ใช้ไข่6ฟองนะคะ เพราะว่าไข่มันไม่ได้ใบใหญ่มาก ใส่ไปเลย เต้าหู้ทอด ต้องทอดแบบ กรอบนอกนุ่มในนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็จะได้อร่อย ถ้าแห้งมากไปก็จะแข็ง แล้วก็อันนี้ มันคือมะนาวนะคะ มะนาวของออสเตรเลีย ป๊าป๊าบอกว่า มันมีแค่นี้นะคะ นึกว่าป๊าป๊าซื้อส้มมานะคะ ป๊าป๊าบอกนี่คือมะนาว เพราะว่ามันมีจุก มะนาวเลมอน ต้องไอ้นี้ก่อน มันแข็ง ต้องแบบบีบ วันนี้อาหารการกิน แม่สายก็ทำไอ้นั้นไว้รอนะ ขนมหวานอะเป็น ฟักทองสังขยา เป็น ขนมโปรดของ แม่ย่ากับน้องสะใภ้นะ ถ้ารู้ว่าทำฟักทองสังขยาดีใจ เพราะว่าชอบเนาะ มันคล้ายๆกับ พุดดิ้งฟักทองเนาะป๊าป๊าเนาะ
อ๋อ
เหมือนกัน อีกนิดนึงนะป๊าป๊า
うん。
ใช่ เวลากินต้องบีบมะนาว มีพริกป่นด้วยนะป๊าป๊า ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ แต่ว่าพริกป่นไม่ได้ใส่ลงไปนะ มันเหมือนส้มมากอะ เหมือนส้มเช้งอะ
あ、そう。
ส้มเช้งเปล่าเนี่ย
違うよ、レモンだよ。レモンじゃない。
เหยียน
おお、すげえいい匂い。
อะไรเหรอ
うん、
กลิ่น
うん、
อะไรกลิ่นเลมอนเนี่ยเหรอ
うん。
โอเคเลยป๊าป๊า นี้เป็นกระดาษซับมัน เอาป๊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 าปิดไฟทำไมจ๊ะ
うん、
ปิดไฟก็อมน้ำมันดิ เปิดไว้ ตักออกอะปิดไฟมันจะอมน้ำมัน เดี๋ยวจะใช้กระทะนี้ผัดต่อ เราแค่เทน้ำมันออกนิดนึง ทีนี้ให้ป๊าป๊าผัดต่อ เอากระเทียมกับหัวหอมแดงลงไปผัด ขอยืม
あ、はい。
โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่ลงไปผัด โอเคอันนี้กะมาแล้วเพราะว่าเราทำเยอะ ผัดต่อไปค่ะ ผัดให้มันน้ำตาลละลายนิดนึง เสร็จแล้วก็เต้าเจี้ยว น้ำตาลทรายนี่ใส่ไปด้วยป่ะปะ มันจะได้ออกมันจะออกเปรี้ยวหวานเค็ม เสร็จแล้วก็น้ำมะขาม น้ำมะขามให้ อันนี้เรากะมาเรียบร้อยแล้วเพราะเราทำเยอะรสชาติต้องเข้มข้นนิดนึง
うん。
โอเค เคี่ยวแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้ก็น้ำซอสเย็นตาโฟ
ใส่
ให้
หมดเลย
หมดเลยค่ะ อันนี้กะมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เคี่ยวอีกนิดนึง พอแล้ว ขูดจนจะถ้วยจะแตกแล้วเนี่ยให้ โอเค แล้วก็จะใส่กะทิไปสัก
เนาะ
ครึ่งหนึ่งป่ะปะ เติมกะทิไปครึ่ง
うん。
ใช่ค่ะโอเคแล้วก็เคี่ยว เคี่ยวนิดนึงให้ซอสอะไรมันเข้ากัน ให้ป๊าป๊าซิมเบิง
わかんない。
ซิมเบิง ป๊าป๊าบอกไม่รู้รสชาติยังไง
うん。
มันก็ต้องใส่นี้ลงไปอร่อยแล้ว เอาเส้นหมี่ลงไปทีนี้ทำเยอะนิดนึงเห็นไหม น้ำซอสก็ต้องเยอะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันอันนี้หมอมาจะผัดเอง ป๊าป๊าผัดเดี๋ยวมันจะเละ
オッケー。
เวลาผัดก็ต้องผัดแบบโยงๆนะคะ โยงๆเป็นยังไงคะแม่ โยงๆก็คือแบบนี้ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะขาด เพราะกระทะของเรามันไม่ใช่กระทะจีนอะที่ มันจะกว้างเนาะ อันนี้คือใหญ่สุดในบ้าน ไม่ใช่นะที่บ้านนี้เวลาทำอะไร ต้องทำแบบอลังการเพราะอะไรเพราะกินกันเก่งมาก แล้วที่สำคัญคือ เวลาเรากินไม่หมดนะน้องสะใภ้เขาก็อยากเอากลับบ้านนะเอาไปกินต่อ เขาอร่อยทุกอย่างนะที่เราทำให้กินนะป๊าป๊าเนาะ อาหารไทยอ่ะชอบมากนะคะ ทีนี้เราให้มันสุกแป๊บนึง เส้นหมี่จริงๆมันเส้นหมี่มันก็สุกแล้วแหละแต่ว่าให้มันนิ่ม ทีนี้ มันเยอะเกินนะ ก็เลยต้องแบ่งเป็น2ครั้ง ใส่เต้าหู้ ใส่เต้าหู้แล้วก็ ใส่ ถั่วงอก ใส่กุยช่าย แล้วก็ผัดต่อไป อีกสักครู่ ข้างล่างเป็นน้ำมันแน่เลยป๊าป๊าดูดิ หม้อที่1เรียบร้อยแล้วนะคะ หม้อที่2ต้องคลุกทีละนิดนะเพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ ยูจัง เจ๊ ผัดไทยจะไหนเที่ยวอ่ะเนี่ย
みたい。
พิงคือ ผัดไทยไม่ไต่ได้หมูผัดไทยจะไหน ทีนี้ก็ที่เหลือ
綺麗ね、ピンク色してるわ。
พิงคือ
ねえ。
พิงคือซอส
お、いいね。
ให้น้องสะใภ้ชิมก่อนอาทิตย์นี้ โดนนะอาทิ
どんな味か。
うん。うん。酸っぱい。
そう、酸っぱいと、
甘い。
あ、酸っぱい甘い。
辛い。
辛い、え、唐辛子。
辛い。
あ、そう、唐辛子入ってないよ。
うん。あ、本当に？なんかちょっとね、ピリッとする。
でもソース。
ソース。
そうそうそう。เขาบอกว่าเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนิดนึงคือแบบรสชาติความเผ็ดของคนญี่ปุ่นเขาจะรับรู้เร็วนะคะโอชิ
美味しい。初めて食べた。これ美味しい。
อาชิ
ああ、頑張れ。
ยูจังเทเทคิส
わあ。
โอ้
おお、すごい。
ยิ่งกว่าทำขายก็บ้านนี้แหละขายหน้าบ้านแพ็คละ100
すごい。
เยนดีไหมเนี่ย
うん。
ป๊าป๊า
はい。
เรียบร้อยแล้วแล้วก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไข่นะ ไข่6 ลูกนะ โรยไป
ああ、綺麗。冷やし中華みたい。美味しそう。
ดูจุกมากเลยอ่ะ จุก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 เลย ทีนี้เราก็จะไปกินกัน
うん。
ทีนี้ให้ทุกคนตักเองนะคะ เพราะว่าชอบมากชอบน้อยก็หยิบเอง เลมอน
うん。
これね、生食べれるから。
生のニラ。
めっちゃ疲れた。
あ、辛そう。
ああ。
ち
ね
おお。
これね。はい。
疲れた。
ああ、綺麗ね。
唐辛子
箸ないって箸。
ね。
これだ。
はい、唐辛子
はい。はい、箸。
ちょっと辛い。
ああ、レモンいいです。ニラこのまま
うん。
そう、これね、生食べれる。
このまま。
うん。
タイ人は。でも食べないでも大丈夫。
これ大丈夫。
คนญี่ปุ่นเขาจะไม่นิยมกินผักสด นอกจากสลัดเนาะ เป็นยังไงบ้างรสชาติ เป็นยังไงป๊าป๊าเหมือนแคน
うん。
うん。
ทีนไหม
うん。
โอ้
ニラ取って、お母さんニラ取って。
นี่นะโอ้
お、
すごい
すごい。ニラはスタミナ、スタミナ。バッタみたいな。
โอ้ ゆうちゃん、うさぎ。うさぎみたい、ゆうちゃん。เหมือนกระต่ายอ่ะ โอ้ยูจังชอบกินผักสด
ただこうね、食べれ
เออいいよお母さん。
うん、いただきます。
うん。はい。酸っぱい好きならレモン。
これ私もらっていいの？
うん。ああ。
うん。
うん。
おいしい。
珍しい。
うん。
うん。
初めて食べた、この味。うん。
うん。珍しいの、なんか、味は何？酸っぱい、甘い。
辛い。
辛い。
うん。酸っぱい麺って美味しいね。
うん。
酸っぱい。
うん。
うん。うん。
うんうん。
ทุกคนบอกอร่อยไม่ใช่ไม่รู้จะถามว่ารสชาติแบบไหนที่อร่อย เพราะเขากินแล้วอร่อยเขาพูดไม่ออกนะป๊าป๊านะว่ามันจะเป็นยังไงนะ
あ、ニラ辛いね、これ。
麺によっしゃ
うん。
いいくん。
อืม ใช่ มันไม่ได้เป็นรสชาติอาหารญี่ปุ่นที่เหมือนเขาจะบอกได้ว่ามันอะไรยังไงอะแต่โดยรวมคืออร่อยอะไร หมดเรียบร้อย กินกันเก่งมากนึกว่าทำเยอะじゃああとデザート食べるนะゆうちゃんほらいつもデザートないのと聞いたじゃん。
うん、パスタデザートないのって。
ああ、そう。じゃあデザート持ってるนะ
うわ。
เดี๋ยวไปเอาฟักทองสังขยามาให้ทุกคนทาน มีจุกด้วย
うん。美味しそう。
何これ？
わ、すげえ。
これゆうちゃん最長だよ。これ食べるけど、でもこれ食べる。
うんうん。
はい、ใส่นี่ป่ะป่ะはい、じゃあこれ。
もう乗せてて。
いいんじゃない？100あるな、でも。
何作ったの？
うん、ママ作った。
私も写真撮りたい。
はい。
写真撮ろう。
มีหนึ่งลูกทำเยอะ
うん、足りる。
อืม
いい。
あるよ、お母さん。足りるほら。いっぱいある。ว้าวはいเรียบร้อยเหลือสองชิ้นはいどうぞ。
あ、ありがとう。
はいはいどうぞ。ゆうちゃん
うわー、すごいな。
โอ้
お
เป็นยังไงเป็นยังไง
いや。
เอ๊ะอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก
出ました。
ちっちゃい頃から。
แสดงว่าถูกใจเป็นฟักทองญี่ปุ่นมันก็จะนิ่มง่าย
うん。この味、うん。かぼちゃも美味しいね、これね。うん。
โอ้ย これ日本のかぼちゃ。
うんうん。
あ
この前ほら、なんかニュージーランドがね。
ああ、
ニュージーランドはちょっと甘くないよね。
そうね。
うん。
大きいけどね。
そう、大きい甘くない。
うん。
美味しいわ、これ。
うん。
ね。
แม่ย่าบอกอร่อยอร่อยตลอดเลยสงสัยถูกใจนะคลิปหน้าทำอาหารอร่อยอะไรยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ